สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ที่ หน่วยของเล่นวัยเด็กเช่นเดิมนะคะ กิจกรรมแรกของเราคือกิจกรรม เช้าวันใหม่ สดใสแข็งแรงนั่นเองนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้คุณครูจะให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวประกอบเพลง เล่นกันดีๆตามจินตนาการนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ one two three เล่นกันเล่นกันดีๆต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน เมื่อเลิกเล่นพลันช่วยกันเก็บเอ่ยเล่นกันเล่นกันดีๆต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน เมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ย เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ อ่ะเมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงเรียบร้อยแล้ว ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ โดยการสูดหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่ะ เมื่อเด็กๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หายเหนื่อยแล้ว เด็กๆเตรียมทำกิจกรรมต่อไปนะคะ สำหรับกิจกรรมกลุ่มใหญ่ในวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องการเล่นและการเก็บรักษาของเล่นนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆร้องเพลงเล่นกันดีๆ อีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมๆกันค่ะ เล่นกันเล่นกันดีๆ ต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน เมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ย อ่า เมื่อสักครู่เด็กๆนะคะ ได้ฟังเพลงไปแล้ว เด็กๆพอจะนึกออกไหมคะว่าเนื้อเพลงเกี่ยวกับอะไรคะ เนื้อหาของเพลงเกี่ยวกับการเล่นของเล่นใช่ไหมคะ อ่าเวลาเล่นก็ต้องเล่นด้วยกันนะคะ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันนะคะ ต้องมีความสามัคคีนะคะ เล่นด้วยกันแล้วก็ต้องเก็บช่วยกันนะคะ ดูแลรักษาของเล่น แล้วต้องเล่นให้ถูกวิธีด้วยนะคะ
เอ๊ ของเล่นเมื่อเด็กๆเล่นเสร็จแล้ว เด็กๆไม่เก็บจะเกิดอะไรขึ้นคะ เอ๊ะ แล้วถ้าของเล่นเด็กๆเล่นไม่ถูกวิธีจะเกิดอะไรขึ้นคะ ยกตัวอย่างเช่นบล็อกไม้ เด็กๆสามารถนำบล็อกไม้โยนไปมาได้หรือไม่ได้คะ เอ๊ะ แล้วแว่นขยายเด็กๆสามารถนำแว่นขยายมาตักข้าวแทนทัพพีได้ไหมคะ
เด็กๆทราบไหมคะว่าการเล่นของเล่นที่ดี เด็กๆต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะคะ ไม่ให้ของเล่นหักพัง เสียหาย หรือเป็นอันตรายต่อผู้อื่นค่ะ แล้วเมื่อเด็กๆเล่นของเล่นเสร็จแล้ว ก็ต้องรู้จักเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อย เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและก็สวยงามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เรามีคำศัพท์หนึ่งคำนะคะเด็กๆ คำว่า play แปลว่าเล่น เรามาสะกดพร้อมๆกันนะคะ P L A Y อ่านว่า play แปลว่าเล่น สำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ของเราในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆปั้นดินน้ำมัน เป็นรูปของเล่นที่เด็กๆชื่นชอบนั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆปั้นเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมตั้งชื่อผลงานของตัวเอง ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ